หอมที่สุดแล้วค่ะ ชอบกลิ่นมันค่ะทุกคน มันดีมากจริงๆนะคะตื่นมาแล้วก็แบบเฮ้ยทำไมหน้ามันแบบ เฮ้ยเซโนสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel แหม่ม MeganeMam นะคะ ในที่สุดค่ะทุกคนคลิป My Favorite Skincare นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ของแหม่มก็ได้ปล่อยออกมาแล้วค่ะ เย้ <laughs> คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่แหม่มรวบรวมนะคะ Skincare นะคะที่แหม่มใช้แล้วชอบนะคะ แล้วก็คิดว่ามันเป็นที่สุดนะคะสำหรับแหม่มเนาะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาค่ะแหม่มนะคะจะเป็นคนที่เป็นผิวผสมนะคะ ทุกคนก็คือมันจะมันง่ายนะคะ บริเวณ T-zone เนาะก็คือช่วงหน้าผากแล้วก็ช่วงตรงจมูกไล่ลงมาจนถึงปากนะคะแบบว่ามันจะมีความมันง่าย แล้วก็ส่วนตรงข้างแก้มนะคะ ก็จะไม่ค่อยมันเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็ปีนี้นะคะ ทุกคนก็คือแหม่มอายุ ยี่สิบหก นะคะย่าง ยี่สิบเจ็ด แล้วค่ะ <laughs> นั่นแหละค่ะ ถึงแม้อายุเราจะเพิ่มขึ้นในทุกๆปีนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยจะทำให้ผิวหน้านะคะ แล้วก็ผิวกายของเรานะคะ มีสุขภาพที่ดี แล้วก็เปล่งปลั่งออกมาจากภายในให้ได้เลยค่ะทุกคน แล้วก็ดูเด็กลงด้วยเนาะ yes <laughs> นะคะ ตัวจุด Skincare นะคะที่แหม่ม concern เนี่ยก็คือความชุ่มชื้นค่ะทุกคน ก็คือแหม่มนะคะจะชอบให้ผิวตัวเองนะคะ มีความชุ่มชื้นค่ะ เพราะว่าแหม่มนะคะไม่ชอบผิวแห้งค่ะทุกคน เพราะว่าเวลาผิวแหม่มแห้งเนี่ยมันจะทำให้แบบแต่งหน้าไม่ติดใช่ไหมคะ แล้วก็เวลาเราลงเครื่องสำอางไปเยอะๆเนี่ยลงแป้งหรืออะไรเงี้ยค่ะ มันเหมือนจะทำให้หน้ามันยิ่งแบบแห้งง่ายอะค่ะทุกคน แหม่มรู้สึกว่ามันไม่สวยนะคะ ซึ่งแหม่มจะเน้นนะคะ concern นะคะในจุดที่ว่าให้ความชุ่มชื้นค่ะทุกคน แล้วก็แหม่มนะคะยังไม่เชี่ยวชาญนะคะ เรื่องส่วนผสมสักเท่าไหร่นักนะคะ อยู่ในขั้นตอนการศึกษาอยู่เนาะแต่ว่าที่แหม่มรวบรวมนะคะ Skincare ทั้งหมดเนี่ยคือแหม่มใช้แล้วมันเห็นผลนะคะกับแหม่มเนาะก็คือมันได้ผลมันเห็นผลแล้วก็แบบมันช่วยเรื่องความชุ่มชื้นนะคะ กับแหม่มนะคะแหม่มก็เลยรวบรวมนะคะมาให้ชมเนาะถ้าใครนะคะที่มีผิวนะคะคล้ายๆกับแหม่มนะคะ ก็อาจจะดูไว้เป็น reference นะคะอ้างอิงได้ แต่ว่าตัว Skincare ค่ะทุกคนก็คือผลที่ได้เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับแต่ละคนเนาะแหม่มอยากให้เพื่อนๆนะคะ ไปลองดูก่อนนะคะว่ามันถูกกับตัวเองหรือเปล่าเนาะเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่ถูกมันก็อาจจะทำให้แพ้ได้ใช่ไหมคะ ก็คือเอาแบบว่าไม่ต้องเชื่อแหม่มร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะแค่แบบว่า test กับตัวเองก่อนว่าเอ้ยมันใช้ได้ผลหรือเปล่า แล้วถ้ามันได้ผลมัน work ก็เราอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอันเราอาจจะมีผิวนะคะ คล้ายๆกันเนาะอะไรแบบนี้นะคะ มาเริ่มกันนะคะที่ตัวแรกนะคะก็คือ cleansing นั่นเองค่ะทุกคนตัว cleansing นะคะที่แหม่มใช้แล้วชอบนะคะมากที่สุดเลยนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองค่ะทุกคน มันจะเป็น Baby Oil นั่นเองค่ะทุกคน ก็คือแหม่มนะคะชอบตัวที่มันจะเป็น oil มากกว่าเนาะแบบเป็น cleansing oil อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าแหม่มเคยใช้ที่เป็น cleansing water ใช่ไหมคะ แล้วเหมือนมันทำให้หน้าแหม่มแสบอะค่ะ แล้วก็แหม่มรู้สึกว่าเวลามันล้างเครื่องสำอางอย่างเช่นตรงมาสคาร่าใช่ไหมคะ หรือว่าอายไลเนอร์เนี่ยมันไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่แหม่มก็เลยจะชอบ oil มากกว่านะคะ แล้วก็แหม่มยังไม่เจอตัว cleansing oil หรือว่า cleansing ที่เป็น water นะคะ ที่แหม่มใช้แล้วมันแบบรู้สึกถูกใจมากๆนะคะ ก็เลยแหม่มเนี่ยก็เลยใช้เจ้าตัว baby oil นั่นเองค่ะทุกคน แล้วกลิ่นเนี้ยคือมันดีมากๆเลยทุกคน มันเป็นกลิ่น jasmine นะคะ เป็นกลิ่นมะลิ แล้วมันหอมมากๆเลยทุกคน ตอนเราเช็ดไปมันก็จะแบบได้กลิ่นมะลิด้วยใช่ไหมคะ คือกลิ่นนี้มันเป็นกลิ่นที่หอมที่สุดแล้วค่ะทุกคนสำหรับแหม่มนะคะ <laughs> ก็คือแหม่มอะรู้สึกถูกโฉลกกับพวก oil มากกว่านะคะ และแหม่มชอบตัว baby oil นี้นะคะ แล้วมันอะสามารถทำได้ทุกอย่างเลยนะทุกคน ไม่ว่าจะแบบว่าเอาไว้ชโลมหลังแบบเวลาเราอาบน้ำเสร็จใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวเปียกหมาดๆอย่างเงี้ย แล้วเราก็ใช้ cleansing oil เอ้ยไม่ใช่ เราก็ใช้ตัว baby oil อันเนี้ยในการชโลมผิวเพื่อให้ผิวเนี่ยมันมีความชุ่มชื้นก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะ เอาจริงๆแบบใช้หลายอย่างค่ะทุกคน แต่อันนี้ก็อยู่ในโหมด cleansing เนาะ ก็คือแบบเอามาใช้นะคะในการล้างเครื่องสำอางนั่นเองค่ะ อืม นั่นแหละ ต่อมานะคะก็จะเป็น cleanser ค่ะทุกคน ตัว cleanser นะคะที่แหม่มชอบเนี่ยจะมีสองตัวด้วยกันนะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะทุกคน เป็นเซนกะนะคะ Perfect Whip ค่ะ อันนี้แหม่มใช้มาตั้งแต่ตอนมัธยมแล้วมั้งทุกคน ที่แหม่มชอบนะคะ เพราะว่ามันเนี่ยสร้างวิปโฟมนะคะ ได้เยอะมากเลยทุกคน แบบเวลาเราตีโฟมใช่ไหมคะ จุดๆๆๆอย่างเงี้ย แล้วแบบมันสร้างได้เยอะแล้วเราก็ฟินใช่ไหมคะ ก็นั่นแหละก็เลยเป็นส่วนที่แหม่มชอบนะคะ แล้วก็เท่าที่แหม่มใช้มานะคะ ก็รู้สึกว่ามันล้างหน้าได้สะอาดดีค่ะ แนะนำเลยค่ะ แล้วก็ตัวต่อมานะคะ ก็คือจะเป็นเจ้าตัวนี้นั่นเองค่ะ เป็นของ CeraVe เนาะ ตัว CeraVe เนี่ยเขาจะมี cleanser สองแบบมั้งคะ อันนี้จะเป็นสำหรับผิวธรรมดานะคะ จนถึงมันนะคะ ตัวเนี้ยของ CeraVe อะค่ะ ที่มันเป็น cleanser เนี่ยมันจะมีสองแบบด้วยกัน คือแบบที่มีฟองกับแบบอีกแบบหนึ่งที่มันจะไม่มีฟอง แหม่มชอบแบบที่มันมีฟองมากกว่านะคะ เพราะว่าแหม่มรู้สึกว่าเวลามันมีฟองอ่ะมันเหมือนล้างหน้าได้สะอาดมากกว่าค่ะ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะคะ ที่แหม่มรู้สึกเองนะ คือมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ แต่ว่าแบบรู้สึกเอง <laughs> นั่นแหละแหม่มก็เลยชอบตัวนี้มากกว่านะคะ แล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยความรู้สึกที่เราเป็นความรู้สึกหลังใช้นะคะ หลังจากแบบล้างหน้าเสร็จเนี่ย คือมันทำให้หน้าเรานุ่มอยู่ค่ะทุกคน คือปกติถ้าโฟมล้างหน้าเนี่ยมันจะทำให้หน้าเราแห้งใช่ไหมคะ หรือว่าแบบอาจจะมีความแห้งนิดนึงแล้วแบบเราต้องรีบโปะ Skincare เข้าไปอะไรเงี้ย แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันไม่เป็น ซึ่งมันดีมากๆเลยทุกคน ก็ถ้าใครนะคะมองหาตัว cleanser นะคะที่แบบอ่อนโยนนะคะ แล้วก็อันนี้มันเป็นของเวชสำอางด้วยใช่ไหม ก็คิดว่ามันก็ไม่น่าจะทำให้ใครแพ้นะคะ แต่ว่าก็อาจจะต้องไปลองกันดูก่อนเนาะว่าเพื่อนๆแพ้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าอันนี้ส่วนตัวแหม่มไม่แพ้แล้วแหม่มก็รู้สึกชอบมันมากเลยทุกคน โอเคค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวโทนเนอร์นะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะทุกคน เป็นเอ่อมาดากัสการ์ centella นะคะ ที่มีส่วนผสมของใบบัวบกนั่นเองค่ะ ไอตัว centella ก็คือใบบัวบกเนาะ ตัวใบบัวบกนะคะ จะช่วยในการปลอบประโลมผิวค่ะทุกคนสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ คือแหม่มเนี่ยไม่ได้ใช้ทุกวันนะคะ ทุกคน ก็คือแหม่มจะใช้ในวันที่แหม่มรู้สึกว่าแหม่มอะเหมือนหน้ามันโทรมแบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยค่ะ คือแหม่มจะใช้เจ้าตัวนี้เหยาะกับอันที่มันเป็นสำลีบางๆนะคะ แผ่นบางๆเนาะ แล้วก็เหยาะเหยาะเหยาะเข้าไปอะค่ะ แล้วก็มาโปะใช้มาสก์หน้าแทนเนาะสำหรับแหม่มนะคะ ผลน่ะก็คือมันรู้สึกว่าทำให้รูขุมขนนะคะ มันเล็กลง แล้วก็แบบว่าทำให้ผิวเรียบเนียน แล้วก็แบบนุ่มชุ่มชื้นนะคะทุกคน แหม่มเคยลองแบบว่าไม่ใช้นะคะ กับวันที่ใช้อย่างเงี้ย ก็คือมันก็เห็นผลว่ามันต่างกันจริงๆอะไรเงี้ย แล้วก็ feel มันนะคะ คือขวดมันอะเป็นสีส้มนะคะ ทุกคน แต่น้ำข้างในอะค่ะ เป็นสีขาวนะคะ ทุกคน เหมือนน้ำเปล่าเลยค่ะทุกคน <laughs> นั่นแหละ ก็คือไอ้เจ้านี่นะคะ ก็มีขายอยู่ทั่วไปแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าอันนี้แหม่มซื้อมาจากร้าน All About You มั้ง ก็คือมันเป็นร้านอะไรนะ เป็นร้านออร์แกนิกนะคะทุกคน นั่นแหละ ก็ถ้าใครแบบมองหาตัวโทนเนอร์นะคะ ที่แบบว่าจะใช้เช็ด เช็ดเป็นขั้นตอนแรกนะคะ เป็นการปรับสภาพผิวเนาะ ไอโทนเนอร์เนี่ยมันไม่ใช่เอาไว้เช็ดหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จแล้วมาเช็ดอีกทีเพื่อให้รู้ว่าแบบหน้าเราล้างสะอาดหรือไม่สะอาดนะคะทุกคน มันไม่ใช่ขั้นตอนนั้นนะคะ ตัวโทนเนอร์เนี่ยเราเอาไว้สำหรับปรับสภาพผิวนะคะ แบบว่าเป็นการปรับสภาพผิวหลังจากที่เราใช้ตัว cleanser นะคะ หรือว่าตัวโฟมล้างหน้าเนี่ยล้างหน้าเข้าไปใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะมาใช้ตามด้วยตัวโทนเนอร์นะคะ อันนี้นะคะเหมือนเป็น option เสริมว่าแบบอยากจะใช้โทนเนอร์ดูอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถไปลองเช็คกันดูได้นะคะเจ้าตัวนี้เนาะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเนื้อ Essence นะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองค่ะ Melano ซี ซี นั่นเองค่ะ เพื่อนๆน่าจะเห็นบ่อยอะค่ะตัวนี้ เพราะว่ามันดังมากเลยใช่ไหมคะตอนที่มันเข้ามาแรกๆเนาะ แล้วก็ที่แหม่มชอบนะคะ ก็คือเหมือนมันช่วยลดเลือนจุดด่างดำค่ะทุกคน อันนี้เนื้อมันจะเป็น Essence นะคะ สีเหลืองๆเนาะที่แหม่มใช้หมดไปหลายหลอดแล้ว แล้วอันนี้มันหมดแล้วค่ะทุกคน แหม่มไม่มีตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่มีตัว insert ภาพให้ดูนะคะ ว่าแบบเนื้อมันเป็นยังไงเนาะ แต่เนี้ยมันมีขายที่วัตสันนะคะทุกคน มันจะชอบมีโปรหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ ก็ถ้าสนใจนะคะ ก็อาจจะแบบลองไปหากับเพื่อนดูก็ได้ค่ะ ก็จะได้ราคาถูกด้วยค่ะทุกคน <laughs> นั่นแหละ อันนี้ค่ะแหม่มชอบเพราะว่ามันช่วยลดเลือนจุดด่างดำค่ะ แล้วก็มันทำให้เหมือนหน้าเราอะค่ะ มีความสว่างกระจ่างใสแบบ bright ขึ้นอะไรเงี้ย ซึ่งแหม่มชอบมากๆเลยนะคะ แบบใช้หลายหลอดแล้วค่ะทุกคน หมดไปหลายหลอด <laughs> นั่นแหละค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นตัว moisturizer นะคะ ก็คือครีมบำรุงนั่นเองเนาะ คือแหม่มเนี่ยจะชอบครีมบำรุงนะคะ ที่ให้ความชุ่มชื้นนะคะ ตัวแรกกันก่อนเนาะ เจ้าตัวนี้นั่นเองค่ะ ของคีนี้นะคะที่มันเป็นครีมเจลลี่นะคะไอ้เจ้าตัวนี้ของคีนี้ใช่ไหมคะมันจะมีอยู่หลายสูตรนะคะคือไอ้ตัวที่มันเป็นสีเจลลี่เนี่ยเป็นสีใสๆอะค่ะมันจะเป็นสำหรับทุกสภาพผิวนะคะตัวนี้แล้วก็มันจะมีอีกแบบหนึ่งที่มันเป็นแบบโลชั่นสีเหลืองๆอะค่ะจะแบบสำหรับคนผิวปกติจนถึงผิวมันหรืออะไรสักอย่างเนี้ยค่ะคือแบบจำไม่ได้เนาะก็อาจจะต้องไปลองเช็คกันดูนะคะแต่ว่าที่แหม่มใช้เจ้าตัวนี้แหม่มรู้สึกว่ามันช่วยให้ความชุ่มชื้นได้ดีค่ะทุกคนคือแบบผิวนุ่มผิวลื่นแบบเรียบเนียนแล้วก็นุ่มชุ่มชื้นนะคะทุกคนแหม่มชอบตัวนี้นะคะแต่ว่าบางทีเนี่ยแหม่มรู้สึกว่ามันซึมเข้าไปในผิวหน้าเร็วมากเลยทุกคนคือแหม่มอะค่ะอยู่ในห้องแอร์ใช่ไหมคะเวลาแบบนอนอะไรเงี้ยแหม่มรู้สึกว่ามันซึมเร็วนะคะแหม่มก็จะแบบชอบบีบมาหลายๆปั๊มเลยค่ะประมาณ สามสี่ ปั๊มอย่างเงี้ยคือทาทั้งหน้าทาทั้งคออะไรเงี้ยค่ะต่อมาค่ะทุกคนก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองค่ะเป็นยี่ห้อของ Her Highness นะคะทุกคนชื่อมันนะคะเพราะมากเลยนะคะทุกคน Her Highness เหมือนกับ Your Highness อะไรอย่างงี้เนาะอันเนี้ยแพ็กเกจมันสวยมากเลยทุกคนเป็นสีชมพูนะคะแล้วก็ตัวแพ็กเกจข้างในมันเป็นแบบปั๊มอะค่ะแบบปั๊มขึ้นมาเนาะแบบมันมีข้อดีก็คือมือเราจะได้ไม่ต้องไปจวกเข้าครีมนะคะเข้ากระป๋องกระปุกเนาะก็คือมันก็จะเหมือนรักษาความสะอาดไปในตัวนะคะเป็นแบบปั๊มเอาไอตัวเนี้ยมันจะมี Royal Jelly นะคะทุกคนเหมือนมันเป็นส่วนผสมของเขาเนาะแต่เท่าที่แหม่มใช้เนี่ยแหม่มรู้สึกว่ามันทำให้ผิวชุ่มชื้นค่ะทุกคนแบบว่าผิวเรียบเนียนแล้วก็แบบชุ่มชื้นดีนะคะแต่ว่าเจ้าตัวนี้มันจะเป็นตัวสำหรับผิวแพ้ง่ายนะคะแหม่มคิดว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็น่าจะใช้ได้นะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ใช่ไหมคะตัว texture ของมันนะคะมันจะมีความหนึบๆนิดนึงทุกคนคือมันจะไม่ใช่หอยทากนะคะไม่ได้มีส่วนผสมของหอยทากอะไรแต่ว่าแบบเนื้อมันจะแบบหนึบๆให้ความรู้สึกเหมือนกาวนิดนึงค่ะทุกคนกาวกาวลาเท็กซ์อะค่ะทุกคนแต่ว่าคือไม่ได้เหนียวขนาดกาวลาเท็กซ์นะแต่ว่าแบบแหม่มพูดเพื่อให้นึกออกนะคะครีมมันจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมีความหนึบๆนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเรื่องความชุ่มชื้นเนี่ยก็คือเต็มมากเลยค่ะทุกคนให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากๆแล้วแหม่มก็เลยชอบนะคะอันนี้แหม่มใช้มาแบบสองกระปุกแล้วมั้งคือแหม่มซื้อมาตอนโปรค่ะที่ Eve and Boy นะคะก็ลองไปเช็คกันดูนะคะถ้าแบบเพื่อนๆแบบสนใจอย่างเงี้ยค่ะ ต่อมานะคะอีกตัวหนึ่งนะคะที่แหม่มชอบเนี่ยแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวโปรดของหลายๆคนนะคะก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเอง Kiehl's นะคะ Kiehl's Ultra Facial Cream นะคะคือเจ้าตัวนี้มัน Amazing มากเลยทุกคนใช้ครั้งแรกเลยนะแบบใช้ครั้งแรกเราก็แบบตื่นมาแล้วก็แบบเฮ้ยทำไมหน้ามันแบบเรียบเนียนนุ่มชุ่มชื้นขนาดนี้แบบให้ความชุ่มชื้นนะคะสูงมากเลยค่ะเจ้าตัวนี้ถ้าใครนะคะผิวแห้งอย่างเงี้ยหรือว่าอยากได้ครีมนะคะที่มันให้ความชุ่มชื้นเนี้ยก็คือแหม่มก็แนะนำนะคะให้ลองใช้ดูเนาะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะเผื่อแบบเพื่อนๆจะชอบนะคะแต่ว่าตัวนี้ก็คือราคามันจะแพงนิดนึงเนาะยังไงก็ถ้าใครงบไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะคะเรามีตัวเลือกอื่นให้นะคะในนี้คือที่แหม่มเอามาแนะนำเนี่ยที่เป็นมอยส์เจอไรเซอร์นะคะให้ความชุ่มชื้นหมดเลยค่ะทุกตัวเลยค่ะทุกคนแล้วก็แหม่มคิดว่ามันดีมากๆเลยค่ะทุกคน นั่นแหละ ต่อมานะคะก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ เป็นตัว CeraVe นะคะ CeraVe Moisturizing Lotion นะคะ มันมี story ค่ะทุกคน ก็คือแหม่มเนี่ยปีที่แล้วใช่ไหมคะ เพิ่งเคยหน้าแหกครั้งแรกเลยค่ะทุกคน จะเรียกว่าหน้าแหกก็แรงไปเอาใหม่ คือแหม่มอะไปใช้โฟมล้างหน้านะคะ ที่แบบผิดสูตรอย่างเงี้ย แล้วแบบมันทำให้หน้าแหม่มอะค่ะ แห้งแบบว่าเสียสมดุลเลยค่ะ คือหน้าแบบแห้งแล้วก็แบบแต่งหน้าก็แบบแย่มากเลยค่ะ คือมันออกมาแบบ crack แบบเขาเรียกว่าอะไรหน้าแบบมีรอยเหี่ยวรอยย่นอะไรเงี้ยค่ะ เป็นรอย wrinkle เต็มไปหมดเลยทุกคน แล้วแหม่มก็รู้สึกว่า oh my god มันไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นมาแล้วนะคะ แหม่มก็พยายามหาข้อมูลนะคะ ว่าแบบว่ามันเกิดจากขั้นตอนไหนนะคะ ที่ทำให้แหม่มหน้าพังนะคะ แหม่มก็ลองเช็คดูนะคะ ตั้งแต่ตัว cleansing ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นโฟมล้างหน้า แล้วก็ครีมใช่ไหมคะ แล้วแหม่มก็นึกขึ้นได้ว่าแบบเออแหม่มเปลี่ยนโฟมล้างหน้านี่นะ แล้วก็แบบลองใช้สูตรอื่นดูเงี้ย ปรากฏว่ามันแพ้เนาะ คือแบบหน้าแหม่มมันแห้งมากๆเลยอะไรเงี้ย ซึ่งแหม่มไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนนะคะ ก็เลยทำให้หน้าเนี่ยแบบสูญเสียสมดุลไปเลยค่ะทุกคน แล้วก็แหม่มก็พยายามหาข้อมูลนะคะ ว่าแบบจะทำยังไงนะคะ หรือว่าใช้ครีมตัวไหนเนี่ยที่มันจะช่วยให้ความชุ่มชื้นนะคะ กลับมาหรืออะไรเงี้ยค่ะ แล้วแหม่มก็ไปเจอเจ้าตัวนี้นั่นเอง เป็น CeraVe นะคะ Moisturizing Lotion นะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้นะคะ มันช่วยแหม่มได้เยอะเลยค่ะทุกคน มันจะเป็นเนื้อครีมโลชั่นนะคะ เป็นโลชั่นหัวมันจะเป็นเปิดอย่างนี้นะคะ กดเอาแล้วก็บีบ มันจะเป็นโลชั่นที่แบบเอาไว้ทาได้ทั้งหน้าแล้วก็ตัวเลยนะคะ ทุกคน คือมันเป็นโลชั่นที่แบบให้ความชุ่มชื้นแบบให้ความชุ่มชื้นมากเลยทุกคนแหม่มชอบค่ะ แล้วก็แบบพอใช้ตัวนี้ใช่ไหมคะ หน้าแหม่มอะค่ะ มันก็ดีขึ้นแบบว่ามันก็ชุ่มชื้นมากขึ้น แล้วก็แบบแต่งหน้าได้ติดมากขึ้น ทำให้แบบสมดุลมันกลับมาอย่างเงี้ย คือมันเป็นตัว CeraVe ใช่ไหมคะ ที่มันผสม ceramide เนาะ ceramide ก็คือเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นตัวที่มันอยู่กับผิวหน้าเราอยู่แล้วนะคะ ก็คือเหมือนมันไปเสริมสร้างเกราะป้องกันให้ผิวอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ชอบมากๆเลยค่ะตัวนี้ เป็นตัวที่แบบช่วยกอบกู้หน้าแหม่มนะคะ ไม่ให้มันพังนะคะ ไม่ให้มันแห้งนะคะ love มากเลยค่ะตัวนี้ก็คือแหม่มเนี่ยใช้เป็นกระปุกที่สอง ไม่ใช่กระปุกขวดที่สองแล้วด้วยค่ะทุกคน ก็คือคิดว่า ฉันจะไม่ปล่อยเธอไปไหน ฉันจะรักเธอนะ จุ๊บๆ นะคะ <laughs> นั่นแหละ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวครีมมอยเจอไรเซอร์นะคะ ที่เป็นชิ้นสุดท้ายเนาะที่ช่วยให้ความชุ่มชื้นนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองค่ะ เป็น CeraVe นะคะ Moisturizing Cream ค่ะ ก็คือมันจะเป็นตัวในลายเดียวกันนะคะ อันนี้จะเป็นโลชั่น แล้วก็อันนี้จะเป็นครีมนะคะ ก็คือตัวครีมตัวนี้เนี่ยมันจะมีความหนาแล้วก็มีความหนักกว่านะคะ แต่ว่าให้ความชุ่มชื้นเนี่ยสูงมากเลยค่ะทุกคน อันเนี้ยถ้าใครที่แบบผิวแห้งมากๆนะคะแหม่มก็แนะนำตัวนี้เนาะ แต่ว่าถ้าใครที่แบบไม่ค่อยชอบตัว texture ที่มันเป็นแบบตัวครีมหนาๆข้นๆนะคะ ก็แนะนำตัวที่มันเป็นโลชั่นนะคะ ตัวโลชั่นมันจะบางเบากว่าเนาะ ทั้งสองตัวนี้คือให้ความชุ่มชื้นนะคะ สุดยอดไปเลยค่ะสองตัวนี้เนาะ ต่อมานะคะครีมกันแดดนะคะ ที่แหม่มใช้แล้วชอบนะคะ มีอยู่สองตัวค่ะ ก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองค่ะ เป็นมิซูมินะคะ ยู วี Water Serum นะคะ อันนี้มันจะมีสองสูตรนะคะ เป็นสูตรสีฟ้าเนาะที่มันจะไม่ได้ผสมอะไรนะคะ กับสูตรที่มันเป็นฝาสีส้มนะคะ ที่มันจะเหมือนเอาไว้สำหรับแต่งหน้านิดนึงอะค่ะ แต่ว่าเนี้ยก็คือแบบไม่ได้มีพวกแต่งหน้าอะไรนะคะ อันนี้ใช่ไหมคะแบบทาของข้อนิ้วเนาะตามที่แบบว่าต้องทานะคะครีมกันแดดเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพของครีมกันแดดใช่ไหมคะสองข้อนิ้วเนาะก็ทาแล้วมันก็ไม่ได้วอกนะคะ อาจจะมีแบบทำให้ผิวขาวนิดนึงแค่แบบนิดเดียวจริงๆอะค่ะ แต่ว่าแบบไม่ได้ถึงขั้นวอกเลย ซึ่งมันก็ไม่ได้รบกวนเมคอัพนะคะ ในตอนที่แบบพอทาครีมกันแดดเสร็จแล้วก็ต่อด้วยเมคอัพเนี่ยก็ไม่ได้รบกวนเมคอัพเลยก็แนะนำนะคะ คือว่าสันอะจะชอบมีโปรชิ้นที่สอง หนึ่งบาทค่ะทุกคน ถ้ามันมีโปรใช่ไหมคะ ก็แนะนำให้ไปตุนกันนะคะ <laughs> แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่แบบชอบเนี่ยก็คือเป็นอันนี้นั่นเองค่ะ เป็น Her Highness นะคะ Royal Hya Water Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกนะคะ อันนี้ อันนี้แพ็กเกจมันสวยแล้วทุกคน <laughs> ยี่ห้อ Her Highness คือแพ็กเกจสวยมากจริงๆนะคะ แล้วสีชมพูด้วยน่ารักมากเลย อันเนี้ยคือแหม่มใช้ใช่ไหมคะ เป็นครีมกันแดดที่มันจะเนื้อแบบเป็นเนื้อเจลนะคะ แล้วมันก็จะมีตัว Royal Jelly นะคะ ก็คือนมผึ้งใช่ไหม ที่มันจะมีแบบส่วนผสมแบบช่วยนู่นนี่นั่นนะคะ อะไรเงี้ย แต่ว่าที่แหม่มใช้ตัวครีมกันแดดเขาใช่ไหมคะ ก็คือเนื้อครีมกันแดดเขาอะค่ะ แบบทาสองข้อนิ้วไม่มีปัญหาไม่รบกวนเมคอัพเลยค่ะทุกคน แล้วก็มันให้ feel เหมือน Skincare ค่ะทุกคน ซึ่งถ้าแบบใครที่แบบไม่ชอบตัว texture ที่มันหนักๆ ไอตัวของมิซูมิอันนี้นะคะ มันจะมีความเนื้อครีมเนี่ยข้นหนักนิดนึง แต่ถ้าใครที่แบบไม่ชอบ feel นั้นนะคะแหม่มก็แนะนำตัวนี้นะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะให้แบบ feel อะเหมือนทา Skincare เลยทุกคน ไม่ได้เหมือนเป็นทาครีมกันแดดนะคะ เจ้าตัวนี้เนาะ แล้วก็บางทีอะมันจะชอบมีโปรใช่ไหมคะ ก็แนะนำซื้อตอนโปรแล้วมันจะได้แบบราคาถูกหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ตัวต่อมาเนี่ยจะเป็น lip care ค่ะทุกคน ตัว lip care นะคะที่แบบใช้แล้วชอบนะคะ จะมีด้วยกันอยู่สองตัวนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองค่ะ ของ Menthol Mentholatum หรือว่า Mentholatum บอก Mentho อะไร Mentholatum ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมนะคะ Mentholatum นะ ก็คือว่ามันเป็นรุ่นที่เป็น Melty Cream นะคะ แล้วอันนี้มันเป็นกลิ่นพีชค่ะทุกคน ซึ่งมันหอมมากเลยค่ะทุกคน คือแบบมาชอบพีชมาก I am peach lover นะคะ แหม่มชอบพีชมากเลย แล้วก็แบบชอบกลิ่นมันค่ะทุกคน คือแหม่มอะทาเวลาก่อนที่จะลงเมคอัพนะคะ ก่อนที่จะทาลิปอย่างเงี้ยค่ะ แหม่มก็จะทาเนี้ยก่อนขั้นตอนแรกเลยแล้วกลิ่นมันหอมมากๆ แหม่มทาแล้วแหม่มฟิน แหม่มชอบนะคะ แล้วก็ความชุ่มชื้นเนี่ยสำหรับแหม่มแหม่มเป็นคนปากแห้งนะคะ ก็คือมันก็ช่วยให้ความชุ่มชื้นอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติเอาไว้แบบทาก่อนนอนอะไรเงี้ยแบบยาวนานทั้งคืนนะคะสำหรับแหม่มยังใช้ไม่ค่อยรอดเท่าไหร่นะคะ คือมันต้องเติมอะไรเงี้ย แต่ว่าแหม่มใช้มาสำหรับก่อนลงเมคอัพเนาะแบบใช้เวลาแป๊บเดียวอะไรเงี้ยค่ะ อันเนี้ยก็คือชุ่มชื้นนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นตัว Poppy Brown นะคะ ตัวนี้มันราคาจะสูงหน่อยนะคะทุกคน มันเป็นกระปุกนะคะทุกคน เนี่ยแล้วแหม่มก็ใช้แทบจะหมดแล้วค่ะ ต้องขูดเอาใช้เล็บขูดเอา มันจะเป็นเนื้อครีมสีชมพูนะคะ เนื้อครีมหนักๆแหม่มอะใช้แบบไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะทุกคน ก็คือแบบเหมือนใช้เล็บอะค่ะขูดกระจึกขึ้นมา แล้วก็แบบใช้ทาแหม่มชอบใช้เวลาทาก่อนนอนนะคะ เพราะว่ามันให้ความชุ่มชื้นสูงมากเลยค่ะทุกคน ถึงแม้เนื้อลิปนะคะ มันจะหนักแต่ว่าความชุ่มชื้นมันนะคะ สูงมากๆเลยทุกคน คือแบบแหม่มโบกไปทีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแหม่มก็นอนเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ตื่นมาก็คือมันยังมีความชุ่มชื้นแบบเนื้อลิปอะค่ะ ยังมีอยู่ที่ปากเรานะคะ แล้วก็แบบคือเรารู้สึกได้อะค่ะว่าแบบปากมันชุ่มชื้นมากจริงๆนะคะ ก็คือมันนะคะจะแบบให้ความชุ่มชื้นเรานะคะ ยาวนานมากๆเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะมันใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนเนาะ ถ้าใช้กลางวันเนี่ยมันก็อาจจะหนักขึ้นนิดนึง อาจจะแบบใช้น้อยหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันมี เอส พี เอฟ สิบห้า ด้วยนะคะไอ้เจ้าตัวเนี้ย แต่ว่าสำหรับแหม่มส่วนตัวนะแหม่มชอบใช้ตอนกลางคืนนะคะ โบกไปทีก็คือจบเลย แล้วให้ความชุ่มชื้นยาวนานมากๆเลยค่ะทุกคน ชอบมากๆเลยค่ะตัวนี้ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวที่มันเป็น spot นะคะที่แบบเป็นสิวเนาะ ก็คือแหม่มใช้ตัวเจลแต้มสิวตัวนี้นั่นเองค่ะ ยี่ห้อแหม่มไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่ายี่ห้ออะไรอะทุกคน เพอร์รี่หรอ นั่นแหละ เป็นยี่ห้อนี้นะคะทุกคน คือแหม่มอะปกติแหม่มจะไม่ค่อยมีสิวสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าแหม่มมีใช่ไหมคะ แหม่มก็จะใช้เจ้าตัวเจลแต้มสิวอันนี้เนาะ จิ้มไปจุดที่มีสิวนะคะ พอตื่นมามันก็ยุบอะทุกคน แหม่มก็เลยรู้สึกว่า เออ มันก็ได้ผลกับแหม่มนะคะ ตัวนี้นะคะ work ค่ะ แล้วก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นของดากอนบัตที่มันจะเป็นเจลแต้มสิวเหมือนกันนะคะ อันนั้นก็ work เหมือนกันค่ะทุกคน ตอนเป็นสิวก็ใช้แล้วก็จิ้มวันรุ่งขึ้นก็หายเลยอะไรเงี้ย ก็มีสองตัวที่แนะนำแต่ว่าไอตัวดากอนบัตแหม่มใช้หมดไปแล้วเนาะ แล้วก็เลยลองหาตัวอื่นมาใช้ก็เป็นตัวนี้ แล้วก็ใช้ได้ผลเหมือนกันเนาะ คือเราใช้เจลแต้มสิวไปแล้วใช่ไหมคะทุกคน เราก็จะต้องมีเจลที่แบบเอาไว้ลดรอยดำรอยแดงเนาะที่เกิดจากสิวหรือว่ารอยดำรอยแดงอะไรก็ตามนะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะ เป็นยี่ห้อของดากอนบัตนะคะ เจ้าตัวเลือดมังกรนั่นเอง อันนี้จะเป็น scar gel นะคะ มันจะเป็นตัวแพ็คคู่นะคะ ที่แบบซื้อมาด้วยกันที่วัตสันนะคะ มันได้ผลเหมือนกันค่ะไอ้เจ้าตัวเนี้ย คือถ้าเราแบบเป็นรอยดำรอยแดงจากสิวหรือว่ารอยดำรอยแดงจากแผลหรืออะไรเงี้ยค่ะ เราใช้ตัวนี้มันจะจางลงค่ะทุกคนสำหรับแหม่มนะคะ มันได้ผลค่ะ มันจางลงจริงๆ ก็ถ้าใครแบบมองหาตัว scar gel นะคะ ที่แบบช่วยลดรอยดำรอยแดงนะคะ ก็แนะนำตัวนี้นะคะทุกคน ต่อมานะคะจะเป็นตัว sheet mask นะคะ ที่แหม่มใช้แล้วแหม่มแบบเพิ่งค้นพบนะคะ เมื่อปีที่แล้วเนาะแล้วมันแบบดีมากจริงๆแหม่มแบบถูกใจมากๆเลยนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะทุกคนเป็นของ Etude House นะคะ เป็นสูตรคอลลาเจนนะคะ Air Mask Collagen Skin Firming นะคะ คือมันเป็นมาสใช่ไหมคะ สูตรน้ำนมค่ะทุกคน คือปกติอะเวลาแหม่มใช้มาสใช่ไหมคะแหม่มจะใช้ตอนที่แหม่มขี้เกียจค่ะแหม่มจะมาสประมาณอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่า วันที่แบบขี้เกียจทา Skincare แล้วอะไรเงี้ยก็แบบฉีกแล้วก็แบบโปะหน้าเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบไม่ต้องบำรุงอะไรอื่นต่ออะไรเงี้ยค่ะคือมันจะเป็นมาสนะคะที่มันจะเป็นแบบมาสน้ำนมอะค่ะทุกคนเนื้อน้ำมันนะคะจะเป็นแบบน้ำนมอะไรเงี้ยแล้วแบบมันให้ความชุ่มชื้นมากเลยค่ะทุกคนคือวันไหนที่แบบขี้เกียจทา Skincare ใช่ไหมคะแบบขี้เกียจมากแล้วจริงๆแบบก็ฉีกแล้วก็แบบโปะหน้าเลยแล้วทีเนี้ยพอเราเอาออกใช่ไหมคะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีใช่ไหมคะเอาออกเสร็จแล้วมันก็คือแบบคือหน้ามันก็ไม่แห้งค่ะพอเรามาสหน้าเสร็จใช่ไหมคะแล้วเราเอาออกอย่างเงี้ยค่ะมันก็ยังให้ความชุ่มชื้นอยู่มันไม่ได้แบบซึมเข้าหน้าแล้วก็แบบเราต้องไปโปะครีมอื่นต่ออะไรเงี้ยแล้วพอแบบใช้ใช่ไหมคะแล้วก็นอนใช่ปะแล้วก็ตื่นมาใช่ไหมคะมันก็ยังอยู่ค่ะคือความชุ่มชื้นอะยังอยู่ที่หน้าค่ะทุกคนแล้วก็กลิ่นมันนะคะเป็นกลิ่นกลิ่นของไอ้เจ้าสูตรเนี้ยเนาะกลิ่นอีทูดี้ใช่ไหมคะมันก็มันก็หอมหอมหอมอ่อนๆนะคะทุกคนคือมันยังติดหน้าอยู่อะแล้วมันก็แบบ หน้ามันก็ชุ่มชื้นแล้วก็นุ่มอะค่ะทุกคนแบบรู้สึกแบบ Amazing แบบเราดีใจจริงๆที่แบบเราได้มาเจอกันนะคะมันดีมากจริงๆค่ะอันนี้แล้วก็ตอนนี้คือเหมือน Etude House เขาดีแพ็กเกจมั้งคะมันจะมีเป็นแพ็กเกจใหม่ไม่แน่ใจนะคะว่าแบบมันเปลี่ยนสูตรด้วยหรือเปล่าอันนี้คือจะเป็นหน้าแพ็กเกจใหม่นะคะอันนี้จะเป็นแพ็กเกจเก่าอันนี้แพ็กเกจใหม่เนาะซึ่งแบบก็ใช้แพ็กเกจใหม่แล้วมันก็ให้ความชุ่มชื้นเหมือนกันเนื้อก็เป็นน้ำนมเหมือนเดิมค่ะทุกคนต่อมานะคะเราก็จะมากันที่ผิวตัวนะคะผิวตัวเนี่ยเป็นโลชั่นนะคะที่แบบใช้เนาะก็คือเจ้าตัว นี่นั่นเองค่ะทุกคนเป็น CeraVe นะคะ Moisturizing Cream ค่ะทุกคนมันก็คือตัวเดียวกับตัวนี้นั่นแหละค่ะทุกคนแต่ว่ามันคนละขนาดเท่านั้นเองก็คือตัวนี้จะเป็นแบบหลอดส่วนตัวนี้จะเป็นกระปุกนะคะเป็นกระปุกใหญ่เลยทุกคนคือใช้ได้นานมากๆนะคะอันเนี้ยแหม่มก็ใช้ใกล้จะหมดแล้วทุกคนดูสิเห็นปะ <laughs> ก็ใช้จริงนะคะ แล้วก็แบบมันครีมมันหนักก็จริงค่ะแต่ว่าแบบให้ความชุ่มชื้นสูงมากจริงๆนะคะถ้าใครแบบผิวแห้งหรือว่าแบบเวลาหน้าหนาวเนอะเราก็ผิวแห้งใช่ไหมก็แบบอาจจะเอาตัวนี้นะคะหยิบมาใช้ทาเนี่ยแบบเพิ่มความชุ่มชื้นจริงๆค่ะทุกคนแนะนำนะคะอันนี้แบบมีสองอย่างเพราะว่าแบบรู้สึกว่าถ้าแบบเอามืออะค่ะจวกเข้าไปเงี้ยแบบรู้สึกว่ามันอาจจะไม่สะอาดก็เลยซื้อเป็นหลอดด้วยดีกว่าแบบสำหรับหน้าอะไรเงี้ยส่วนนี้ก็เป็นสำหรับตัวไปเลยมือจวกไปเลยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบมีสองเวอร์ชันนะคะแต่ว่ามันคือครีมตัวเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นครีมกันแดดนะคะที่แหม่มเอาไว้ทาสำหรับตัวค่ะแหม่มชอบสองตัวนะคะก็คือสองตัวนี้นั่นเองค่ะมาเริ่มกันที่ตัวนี้ก่อนเนาะตัวนี้เนี่ยก็คือตัว Nivea นะคะ Nivea Sun Super Protect Daily White Sun Body Serum เอส พี เอฟ ห้าสิบนะคะ พี เอ สามบวกค่ะทุกคนตัวนี้มันเป็นครีมกันแดดนะคะที่ให้ feel เหมือนโลชั่นเลยทุกคนมันไม่ได้ให้ feel เหมือนกับเป็นครีมกันแดดอะค่ะถ้าเป็นครีมกันแดดอะมันจะมีความเหนียวแล้วก็แบบซึมยากใช่ไหมคะแต่เนี้ยคือทาไปแล้วเหมือนโลชั่นเลยทุกคนก็แนะนำนะคะสำหรับใครที่แบบมองหาตัวครีมกันแดดเนาะที่เอาไว้ทาตัวนะคะก็คือเจ้าตัวนี้เนาะที่วสันต์อาจจะชอบแบบว่าชิ้นที่สองนะคะหนึ่งบาทก็ไปซื้อตุนกันได้นะคะทุกคน แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่แหม่มชอบเหมือนกันก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองค่ะ เป็น Biore นะคะ ยู วี Anti Pollution Body Care Serum นะคะ อันนี้ ห้าสิบ บวก พี เอ สามบวกเหมือนกันเลยค่ะ มันจะเหมือนกับตัวอันนี้นะคะ Nivea แต่ว่าของ Biore เนี่ยที่แหม่มใช้เนี่ยก็คือมันจะให้ feel ที่มีความหนักกว่านิดนึง คือจะให้ feel เหมือนครีมกันแดดเลยค่ะ แต่ว่าบางเบากว่าครีมกันแดด ครีมกันแดดที่เหนียวอะค่ะ นึกออกใช่ไหมคะทุกคน คืออันนี้มันไม่ได้เหนียวขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเทียบกับตัว Nivea ค่ะ ตัว Nivea จะให้ feel เหมือนโลชั่นมากกว่า แต่ตัวนี้ก็คือดีเหมือนกันค่ะ เป็นโลชั่นที่ให้ feel เหมือนครีมกันแดด จะมีความ texture ที่เป็นเหมือน sunscreen นะคะ นิดนึง อันนี้ก็คือดีเหมือนกันใช้แบบทุกวันได้เหมือนกันนะคะ ก็เป็น option ให้เลือกนะคะ ว่าแบบชอบอันนี้หรือว่าชอบอันนี้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นกลิ่นกายแล้วกันเนาะ เป็นตัวที่เอาไว้ดับกลิ่นกลิ่นไม่พึงประสงค์ที่รักแร้ <laughs> กลิ่นเต่านะคะ โอ้ยเขินจัง โอเค ไม่เป็นไรนะคะ มันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ก็คือมนุษย์เราค่ะ มีเหงื่อนะคะ มันก็ออกตลอดเวลาอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ที่เราจะมีกลิ่นกายเนาะ ซึ่งตัวที่แหม่มใช้แล้วชอบนะคะ ที่มันเอาไว้ดับกลิ่นเต่านะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองค่ะทุกคน เป็น Kiehl's นะคะ เดี๋ยวแหม่มจะขึ้นให้ไว้นะคะ เพราะว่าชื่อมันยาวมากเลยอะทุกคน แหม่มใช้ใช่ไหมคะทุกคนก็บีบมาประมาณหัวเขียวใช่ไหมคะ เม็ดถั่วเขียวเนาะ คือหัวมันจะเป็นหัวแบบถูๆแบบนี้ได้เลยอะค่ะทุกคน ทุกคนก็ บีบมาเท่าที่ต้องการแล้วก็ถูตรงน้องจักรแร้น้องรักแร้เรานะคะ ซึ่งตัวนี้มันดับกลิ่นกายได้ดีมากเลยทุกคน คือแบบเป็นคนที่ขี้ร้อนด้วยนะคะ แบบเหงื่อออกง่ายอย่างเงี้ย แล้วเราใช้ตัวนี้แล้วแบบกลิ่นน้องรักแร้ค่ะ น้องเต่าเราอ่ะไม่มีกลิ่นเลยทุกคน คือมันแบบมันดีมากจริงๆนะคะ คือถ้าใครแบบกลิ่นตัวแรงหรือว่าแบบกำลังมองหาตัวครีมที่เอาไว้ดับกลิ่นน้องเต่าของเรานะคะ น้องรักแร้ของเราเนี่ยก็แนะนำตัวนี้นะคะ คือราคาค่ะมันอาจจะสูงนิดนึง แต่ว่ามันช่วยดับกลิ่นกายได้ค่ะทุกคนแหม่มคิดว่ามันก็คุ้มค่าที่จะลงทุนนะคะ คือแหม่มก็ชอบตัวนี้นะคะ มันเป็นครีมแล้วมันก็แบบไม่ได้ซึมเป็นคราบกับเสื้อผ้าด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็แบบมันดับกลิ่นกายได้ดีมากจริงๆเลยค่ะทุกคน ต่อมานะคะจะเป็นออยล์นะคะ ไว้บำรุงผมเนาะ ก็คือเจ้าสองตัวนี้นั่นเองค่ะที่แหม่มชอบนะคะ เอาที่ตัวนี้ก่อนเนาะ ตัวนี้เป็นของ L'Oreal นะคะ Paris เนาะ มันจะเป็นรุ่นที่ข้างในอะค่ะ มันจะมีดอกไม้แห้งอยู่ข้างในด้วย อันนี้มันจะเป็นกลิ่นจัสมินนะคะ เป็นกลิ่นดอกมะลิเนาะ ซึ่งแหม่มใช้แล้วแบบมันหอมมากๆเลยทุกคน คือแหม่มเอาไว้ใช้ตอนก่อนที่แหม่มจะเป่าผมใช่ไหมคะ หรือว่าใช้ความร้อนกับผมทำผมอะไรเงี้ยค่ะ ดัดผมหรืออะไรเงี้ยเนาะ ก็คือเอาไว้ใช้ก่อนที่เราจะทำความร้อนกับผมนั่นเอง ตัวนี้กลิ่นมันหอมมากเลยแหม่มชอบนะคะ ก็อันนี้ก็ทำให้ผมชุ่มชื้นนะคะ แบบว่าไม่แห้งเสียเนาะ ก็ดีค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองเป็นของเกาหลีเนาะมิซองซองแซงหรือเปล่า ถ้าแบบอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ นั่นแหละเป็น oil นะคะที่กลิ่นเหมือนกับลูกอมพรเลยทุกคนกลิ่นมันอะมันจะให้ความแบบสดชื่นนะคะทุกคนมันเป็นความคิดของแหม่มเองเนาะ <laughs> กลิ่นมันเหมือนลูกอมพรเหมือนลูกอมอะไรเงี้ยค่ะที่แบบเย็นๆมิ้นๆอะไรเงี้ยค่ะนั่นแหละเป็น oil นะคะที่เอาไว้บำรุงก่อนที่เราจะทำผมเนาะเป็นแบบรุ่น styling นะคะอันนี้มันจะมีหลายสูตรเนาะแหม่มเคยใช้สูตรที่เป็นกลิ่น rose เหมือนกันนะคะแต่ว่ากลิ่นกุหลาบมันแรงไปหน่อยอะไรเงี้ยแหม่มชอบอันนี้มากกว่านะคะกลิ่นเหมือนลูกอมพรเลยค่ะทุกคน จบแล้วเย้ โอเคก็ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็น Favorite Skincare เนาะทั้งหมดที่แหม่มใช้และแหม่มก็ชอบนะคะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาคลิปนี้อาจจะสั้นกว่าตัวคลิป Favorite Makeup นะคะเพราะว่า แหม่มก็ไม่ได้ใช้ Skincare เยอะมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าแหม่มจะเน้นพวก Skincare ที่แบบเห็นผลที่แบบว่าเอ้ยมันให้ความชุ่มชื้นสำหรับแหม่มนะคะให้ความชุ่มชื้นมากจริงๆแล้วก็แบบเออแหม่มก็จะไม่ค่อยลองตัวใหม่เยอะสักเท่าไหร่แต่ก็แบบพยายามมองหาตัวใหม่ๆที่แบบน่าสนใจอยู่นะคะอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดนะคะของแหม่มเนาะ เป็นไงกันบ้างคะหวังว่าทุกคนนะคะจะชอบคลิปนี้กันนะคะแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอถัดไปด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายมาตานี่ การบำรุงหน้าเอาใหม่การ เอาใหม่ โอเค Skincare นะคะเอาใหม่โอ้ย หายใจเข้าลึกๆก่อน โอเคหายใจออกโอเค